เป็นอะไรซะเรื่องราวของชุมเจ้า
<laughs> นี่ก็เรียกได้แล้วก็ไปไทยเนาะไปติดต่อมาเลยทีนะ
แล้วกันคักแล้วบ่
ฮะ
แล้วกันคักแล้วบ่
ก็จักสิแรกก็จะฮู้กันเนี่ยกันไปแบบบ่ทักมาบ่บอกบ่ทักหยังเลยเนี่ย
บ่ได้ติดต่อมาเลย
ไม่ตอบเลยไม่ติดต่อมาตอนนั้นว่าจะเอาไผเก่า
อ้าว
ว่าซั่นน่ะ
เออ
ยังบ่แล้วดอกซะเนาะ
มันยังบ่แล้วเด้จังหน่อยเจ้าไปเอาอันลูกเอาเมียหรือไปจังว่าว่าเว้าเว้าต้องใส่เอาเมียก่อนบ่แล้วเด้เนาะ
เออถ้านั้นถ้าถ้าวันนั้นมีไปเห็นด้วยแหละมาท่านนี้ว่าเฒ่าแก่ยังเห็นเบิดมา
แม่น แม่นแม่นแม่น
เนี่ยแล้วก็
สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะปัจจุบันสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจกันดอยเพียงเนาะอ่าตอนนี้ก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องทองใสหรือว่าเฮือนของน้องน้ำฝนพี่น้องเนาะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้และพี่น้องก็เฮือนหลังบักใหญ่ๆหลังบักเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วบ่ได้อยู่นำกันพี่น้องเอ้ยไปทำงานคือแนวใดพี่น้องเรื่องราวของของเพิ่นจังใดก็เบิ่งไปชมกันเนาะโอ้สบายดีเด้อน้องทองใส
เออสบายดี
เฮ็ดหยังอะนะ
เนาะเราทันเวท
เราคันเบ็ดโอ้เราคันเบ็ดยามนี่สิใส่เบ็ดกบหรือบ่ยามนี่
อ้าวก็เริ่มสิใส่แล้วแต่เราเมียเพิ่นสิแล้วมันก็พอดีกบใหญ่แล้วนี่ก็เริ่มใหญ่แล้วกบก็
เออ เริ่มใหญ่แล้วมีมีคนใส่น้ำหน่อยบ่
ยัง
ยัง
ก็เราเมียนแล้วนี่ก็
เออ
ยามว่างก็เราไปเรื่อยนะ
โดย
เออเด้อสบายดีเด้อนี่นะ
โอ้ยสบายดีเจ้าคือเราใหญ่แท้น่ะบ่ใหญ่บ่พอ
มันใหญ่นะ
พอดีแล้วใช่ไหมพอดีน้อยหลายยังมันหักเลยกบเถ่า
ไม่แล้ว ไม่ฮัก แต่เบ็ดป้าน้ำมันยังนะ
<laughs> เออ
เบ็ดธรรมดาบ่แม่นเบ็ดโกงบ่
ได้ทำเบ็ดหนังสือ
เออ
ชื่อ
คักๆๆ
บางคนเขาจะเฮ็ดเบ็ดกงเนาะเฮ็ดแปะๆทางนี้เนาะ
ได้
เฮ็ดสอดใส่แขนรถเขาจะเอาไปใส่
หนังสือเนี่ยเขาบังเพื่อ
อืมเป็นอะไรเรื่องราวของเอื้อยเจ้าน่ะเอื้อยผู้เพิ่นผิดกันมื้อน่ะ
อันนี้ก็เราก็บ่ยุ่งนำเนาะทางนี้นะ
บ่
ทางนี้ทางนั้นเราแบบบ่ได้เกี่ยวกับกับทางนี้
ทางน้องทองใส
อ๋อบ่ได้เกี่ยวหากเพิ่นบ่ได้เลิกกันบ่
ก็ไปเลิกกันแล้วนี่
อ๋อดีกันแล้ว
ดีกันแล้ว
คืนดีกันแล้ว
อ๋อเพราะว่าถามทางแม่ตู้เราบ่จักหยังไงเราบ่ได้ยินเนาะ
เราบ่ได้จักหยังเราบ่ได้เราก็บ่ได้เว้าว่า
อ๋อ
แล้วก็ปิดเรื่องหยังกันกันเราบ่ได้ค่อยได้ฮู้ได้ยินแล้วว่า
อืมหากเพิ่น
แม่นแล้ว
เพิ่นอยู่อยู่เฮือนอยู่บ่เจ้าคิดนะคิดว่านะ
ก็แล้วก็อยู่เรือนแหละ
อยู่เฮือนทางเข้าบ้านหนองไสเนาะ
เหนื่อย
โอ
เฮือนเรามีกบยุ่มเนาะ
้ โดยโดยเดี๋ยวสิเข้า
ก็มีก็มาสกบอันสกบนั่นน่ะ
โดยเดี๋ยวจะ
มีโต๊ะแล้วก็นั่นบอลแล้วแม่นแล้วเฮือนเราเฮือนเฮ็ดเฮือนก่อกันนะ
โดยเดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นว่ามีทางอันผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้ามาหาหั้นนะว่าไปถามมึงอยู่เพิ่นว่าคือว่าเห็นปะว่าอยากปะกันว่าอยากเอาลูกให้คนเพิ่น
โอ้ตอนมีพิษมีหายก็ก็อยากป้าแล้วไปก็แล้วใจอ่อนแล้วก็ดีกันคือเก่า
<laughs> คำว่าอันเราสิให้คนอดีนะเอาให้อันทางอันแม่ตู้มาเลี้ยงแหละ อ่าผู้รับผู้ใหญ่เพิ่นสิเป็นคน ออกค่าใช้จ่ายมาหยังแบบนี้นะ
โอ้เขาบอก จริงๆเขาก็บ่บ่ให้ดอกเขาบอกไปสิ
เว้าให้พร้อมอยากให้เนาะ
แล้วคนต้องให้
พร้อมอารมณ์ใส่กันเนาะ
เลย
เออ
แล้วคนต้องให้แบบเขาก็ผิดกันตลอดแล้วผิดตลอดแล้วผิดไปก็ดีคือเก่า
โดย บ่
อืม
อืม โดยโดย
ผิด
เออ
จักมือตีจังนั้นเราผิดเก่าก็ดีคือเก่าอีก
โดย เป็นอะไรซะเรื่องราวของชุมเจ้า
นี่ก็ เรียกได้นี่ก็ ไปไทยเนาะไปติดต่อมาเลย
แล้วกันคักแล้วบ่
นะ ฮะ
แล้วกันคักแล้วบ่
ก็ จัก สิแรกก็จะฮู้กันเนี่ยกันไปแบบบ่ทักมาบ่บอกบ่ทักหยังเลยเนี่ย
บ่ได้ติดต่อมาเลย
ไม่ตอบเลยไม่ติดต่อมาตอนนั้นว่าจะเอาไผเก่า
อ้าว
ว่าซั่นน่ะ
เออ
มันบ่แล้วดอกซะเนาะ
มันยังบ่แล้วเด้จังหน่อยเจ้าไปเอาอันลูกเอาเมียหรือไปจังว่าว่าเว้าว่าต้องใช้เอาเมียก่อนพอแล้วแหละเนาะ
เออถ้านั้นถ้าถ้าวันนั้นมีไปเห็นด้วยแห
แม่น
แม่น
ละมาท่านนี้ว่าผู้เฒ่าแก่ยังเห็นเบิดมา
แม่นแม่นแม่น
เนี่ยลูกก็คาใจตัวเดียวนี่
โดย
เดี๋ยวไปก็เอาเราถามต่อไปว่าเอ้าจะมีไผซั่นจะจังบอกกันเสีย มีไผอ่ะเอามีไผก็คือเห็นเนี่ยทันทีนะแบบต้องตอกนั่นแล้วแต่สิคิดคำนี้
แม่นแม่น อ๋ออ๋อบัดอันทางพ่อทางแม่เพิ่นได้ซะ
เอาตรงนี้ก็เลือกที่ไหนแล้วก็ ทางทางแม่ก็เสียแล้วก็มอบมาทางนี้แล้ว
อ๋อแม่พ่อแม่แท้ๆน่ะมอบให้แม่ตู้นี่แล้ว
เลยแล้วก็แล้วก็เห็นว่ายังบ่ได้ท่านนะกะ
อืม อ๋อทางนั้นก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
เลยมอบมาทางนี้แล้ว ขึ้นได้แล้ว
อ๋อ โดยโดย
โอ้บัดนี้
อืม
แต่แค่บอกชื่อแล้วบอกมันก็พักแล้วก็ไป
เนาะ บ่ได้โทงเขียกโทรมาเล่นนำลูกนำหยังแท้บ่ได้โทรบ่ บ่ได้โทรเลย
บ่บ่ได้โทษแหละ แต่จักสิโทรทางแม่แม่เฒ่าบอกยังบ่ฮู้นี่ก็บ่ได้ถามเนาะบ่ได้ก็ลูกก็บ่ค่อยยุ่งนะถ้าว่าบ่โทรมาก็
เออ อืม บ่ได้คอยอันอันนั้นพอปานใดเนาะ
เด้อ
จนเท่านอกจากเพิ่นสิโทรเข้าเบอร์เจ้า เพจ ไลน์กันบ่ได้มีบ่เจ้าบ่ได้เคยโทรหาเพิ่นบ่
นี่ก็บ่ได้มี
เอ้าคือช่างว่าแท้ คือว่าทรงสิ
เอาลูกแม่ลูกกันได้โทรศัพท์มามา
เออ เออหาก็ได้โทรศัพท์
ทาง เด้อทางทับเครื่องเดียวแล้วก็ ไม่เอาไป
อ๋อแต่กี้น่ะมีแต่นำตัวเมียดิ้นหัด
เลย
เมียเอาไปแล้วก็แล้ว
แล้วก็แล้ว
บัดนี้หาก็ได้โทรศัพท์ใหม่
เลย
อืม อืมอืม เออฟังไปเรื่องราวของชีวิตกูมันแบบนี้แหละเนาะมันบ่มีอย่างแน่นอนนะบางคนป้ากันเป็น สี่ห้าปีแล้วก็งูมาเอากันก็มีบางคนก็ อยู่ร่วมกันจนลูกเต็มบ้านลานเต็มเมืองก็ป้ากันก็มีนะมันบ่แน่บ่นอนเนาะ
แม่น
นั่นแหละก็ไม่นอนที่ไป
บ่ถึงไผบ่ฮู้ได้เนาะพ่อน้องแผนน้อยเนาะ
เรื่อยๆ
แม่น
อืม อยู่ร่วมกันอ่าจักปีเจ้าอยู่ร่วมกันอ้ายก็บ่ได้รู้เรื่องราวของเจ้า
แล้วสี่ห้าปีพู้นแหละ
โอ
งานนี้ก็สิ้จำบ่ได้
โอ้หึงได้น่ะ
จำบ่ได้เฮิงเติบเลยเนาะ
อืม
เฮิงเติบแล้ว
โดนเติบ
จักคนลูกนำกัน
<laughs> คนเดียว
ผู้น้อยๆนะบ่
โดย
อืม
จักปีละเจ้าน่ะ
เก้าเจ็ด
เออ
รุ่นเดียวกับชุมเจ้าบ่
ส่วนเฉพาะน้องแพทย์นี่นะ
สำคัญรุ่นเดียวกันเนาะ
โดย
เฉพาะเราเอาเมียตอนนั้นแหละกำลังได้ลูกผู้เดียวเท่านี้บ่ท่าเจ้า
โอ้
อืม
แต่เมียได้สองเอา
อืม
เอ้าลูกผู้หนึ่งเด้จ้ะ
ลูก
เอาลูกลูกลูก
อืม ลูกคนก่อนนั่นผู้หนึง
ลูกก่อนลูกก่อนสองคนไหน ลูกของเมียนั่น
สองคน
สองคนน่ะ
เป็นชามเดี๋ยวนี้นะ
เป็นสาม
โอ
ลูกก็เป็นชามค้นนะลูกเดี๋ยวนี้นะ
เป็นสาม
สามคน
แต่ลูกในคนเดียวแต่ว่าลูกทั้งเมียนั่น
เมียนี่จักปีแล้ว
เศร้าหาว่าซั่นน่ะ
ยี่สิบห้าปี
เออถือว่ามักจัดเนาะ
อืม
<laughs> จักแล
เจ้าอยากได้พอสามพอสี่แล้วอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
แม่น
มักจัดเติบแล้วข้อยว่าเนาะ
มัน
สมัยกึ่ง
<chuckles>
มัน แล้วแต่นะจักสิเลิกอีหลีหรือบ่เลิกอีหลีก็ต้องพังเบิ่งไปเรื่อยๆเจ้าก็ได้
มันบ่ขาดเนาะ
แม่นมันบ่ขาดดอก
เพราะว่ายังบ่ขาดเดะ
แต่ ไปทักมาเลยท่านนี่ก็
เออ
<laughs> แต่คุยกับว่าจะเอาไผก็เอาเด้อว่านะ
แต่เจ้าคิดว่าเลาสิมีผู้บ่าวอยู่บ่ คิดว่าเลามีใหม่บ่
เอ้าก็สิรู้ก็ว่า แต่เป็นแนวไหนก็สิคิดว่ามีใหม่แน่เนาะแต่จะจะมีใหม่ยังบ่ฮู้แล้วตอนนี้ก็
เออ
อืม
เราก็บ่เห็นว่า จะมีใหม่บ่ใหม่นั่นแต่ทางเขาเห็นเราเห็นอยู่ทางลูกนั่น
เออ
<laughs> ก็สิเป็นในคลิปนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ต้องแบบว่าอัน ต้องพังเบิ่งอีกจักเดือนสองสามเดือนเนาะ
อืมฟังไปเรื่อยๆถ้ามัน
ว่าละ พอไปเราไปเทื่อหนึ่งแล้วนี่เนาะ พอตามที่เราเบิ่งในคลิปไปเทื่อหนึ่งแล้วกลับมาเนาะ
อืม
ไปชิโน่
บ่บางหนึ่งเนาะ
เราบ่ได้พามา
เราไปที่นู่นบ่ตอน
ชิโน่ตอนนั้น
เอ้ย
ไปเฮ็ดงานอยู่ที่นู่นนี้
ฝังขอดแล้วเรา
ชิโน่ตอนนั้น
โอ
พายได้
้
ชิโน่มาชิโน่อยากไปไทยบัดนี้
หายอยู่
โอ้วันนี้คักแน่ฮอดไทยคักแน่บ่
เจ้ายังมัดอะไรจ้ะ
ฮอดไทยนั่นแหละเนาะส่งฮอดด่านเนาะ
หั่นเอาบ่ แล้วค่อยผ่าได้
ไทยนั่นแหละ
เจ้าบ่ไปส่งน่ะ
สอดแล้วก็เกี่ยวๆ
เนาะ
โอ้
หามันนี่
ส่งเนาะไปหาเงินเนาะ
ผ่าตอนเราเลย
เออเจ้าเป็นคนไปส่งเราเอง
จังว่าแท้
เลยไปหาเงิน
เราเราว่าจะไปหาเงินน่ะโทรไปเดี๋ยวบ่ติดต่อมา
อืมไปแล้วไปตัวมาแต่ก่อนน่ะ
ต่างกันเนาะ
อืม
ง่ายกว่ากัน
เว้าแต่ก่อนว่าว่าเออ
กันหั่นเผื่อมันสิบ่หั่น
อ
สิไปนั่นืบอกกันน่ะไปทักมาได้ฮอด
ม
อยู่
แซ่ๆทักมาได้น่ะ
โดย
มานี่แล้วก็
เออทักมาไปฮอดแล้ว
มัดแล้วก็ยัดเข้า
แต่ครอเป็นนั่น
ว่ะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์เป็นทักมาเทื่อ
ง่ายๆนะมัดเบ็ด
จักเป็นจังได๋จังได๋ยังบ่ฮู้เลย
ง่ายอยู่
โดย อืม
มาทักมาทักมาปึ๊บมาบอกว่า แต่มีไผก็มีแต่ว่า
ใส่เบิ่งก่อนเด้อสิมานบ่นี่
โอ
บอกก็คำ
้
ให้อยู่แสนหนึ่งแสน
สุดท้ายมันว่าแหละ บอกคำสุดท้ายนี่ว่า
อื
บอกนะนะ
ม
บ่ต้องเว้าถึงถึงเขามันว่ามันหมายถึงมันถึงสุดนั่นแหละถึงคนน่ะไม่เว้าถึงว่าคำสุดท้ายแหละว่าเว้าคำนี้
โดย เนาะ
เอ้าว่า ถ้าบ่ถามหานั่นแหละ
ยังอยู่เนาะ
ถามก็ว่าจะเป็นไผ <laughs> จะเป็นเมียของมันเลยบ่สิบ่ถามหาเลยว่าก็หมายว่าเออตอนแรกนะ
เนาะ แม่นๆส่งลูกเมียไปก็ต้องถามด้วยเนาะ
อืม เลยเขาก็จะมาตายเอาตาย
ต้องว่าเฮ็ดงานหยังงานหยังตกกกปลายสาเหตุเฮ็ดงานนั่นงานนี่สมมุติว่าอยู่บ่ได้บ่ย้ายบ่นะบ่ก็
เออ
พอให้รู้จักเนาะ
เลย อันนี้ว่าถ้ามีไผก็ว่า บ่ได้มีไผที่จะหาเงินหาการว่า
เฮ็ดงานหยังเพิ่นไปน่ะ
จัก
บ่จักเลย
เลย
เอ
มีแต่ว่ามีไผหาหาเงินหาการว่าหาเงินหา
อ
หาเงินหาหยังว่าจะได้ ใจนี้ใจหยังว่าแล้วเว้านั่น
อื
มาถามว่าหาเงินจริงบ่ว่า
ม
บัดว่าไผถ่าย TikTok ลงในหยังนั่นรูปไผว่าแล้วแต่สิคิดแค่นี้ว่ามานี่
โดย โอ้มีแต่เว้าว่าแล้วแต่สิคิดก็พอ
เออแล้วสิคิด แล้วแต่สิคิด คำนี้ว่าแต่คิดคำเดียวน่ะแต่คิดน่ะ
ว่านิสัยเราแบบว่าบางเทื่อก็ยังเป็นเด็กน้อยแรงนะ
คนประชดประชันเนาะ
แม่น
แล้วแต่สิคิด
อืม
เออก็คิดอยู่ทางนี้ว่า
<laughs> เนาะ
อันนี้คิดอยู่
ก็คิดแน่แน่เนาะ
อืม
เจ้าก็จะพาไปคิดไปหลายให้เชื่อตัวเองให้เอาใจตัวเองไว้
แล้วสิคิดก็คิดอยู่ล่ะคิดน่ะ
คันสิไปพังความคนหลายก็บ่ดี
แม่นๆ
แม่น
เจ้าคันเจ้าเจ้ามักเจ้าก็ต้องท่าเลา
ต้องฟังฟังเบิ่งเนาะ
นี่ก็อยู่ก็อยู่
แม่น
ต้องฟังเบิ่งก่อน
ยังบ่จบกันคักเด้มีน้ำตาลจับเตือบ่ถ้าเจ้าเอากัน
มีบ่
หมอก็นั่นคือแต่เขาเขาบ่ได้จดให้นี่ว่า
โอ้หาสิขอบ่ทันได้แต่ง
เลยได้แต่ง
โอ
บ่แต่งก็
้
อ้ายน้องฮอดกันเนาะ
ไอ้น้องฮอดกัน
มันก็น่าจะมี
หากผู้ใหญ่ฮอดกันแล้วเนาะ
เออ
เลยฮอดแล้วฮอดมื้อตอนเอาใบย้ายมานี่แหละ
เออ อืม
มาปึ๊บเขาก็บ่จดหยังให้
ตัวนี้นั่น
เขาก็แต่งเขาหยังเขา
ที่ว่ามาตอนที่ว่าเพิ่นมาสร้างบ้านสร้างเรือนให้นี่เฮ็ดใบลุงใหญ่มาน่ะบ่
ยังตอนนั้น
อ๋อ
มาเฮ็ดเรือนนั่นแหละไปแล้วตอนนั้นว่า
อืม
พี่ตอนมาไปแล้วตอนแม่มามันก็ มาขอว่าเขาใช้ขอไม้ว่าจังได๋แหละ
โดย
ว่าจะให้ขอไม้ ให้ขอไม้หมู ตัวหนึ่งแล้วไก่หยังหาตัวว่าหยังแหละขอไม้แล้วก็ก็สิจังได๋แหละลูกก็
โดย อ๋อ
เดี๋ยวนี้สิขอได้เป็น ไปแล้ว
ขอ บัดนี้สมมุติเพิ่นให้ขอใหม่สมมุติว่าเพิ่นคัดใส่ตัวนั้นเนาะสมมุติว่าเพิ่นคัดใส่ตัวขอใหม่นี่ก็สิขอใหม่บ่เดี๋ยวนี้
สอง
เอาก็ ถ้าถ้าเมียเอาไปแล้วก็
เอาสองได้บ่ได้นี่
ถ้าเมียเอาไปไปสิสิขอเนาะลูกก็ว่าสิหาเงินขอบัดนี้ไปไปสิแหละสิขอได้เป็น
อืม เนาะ
ตู้ถาเนาะ
เมียก็บ่มันบ่ได้มาอยู่โจหน้ากันเนาะ
เลย
ถ้ามามาอยู่นำกันทั่วดีอะ
เนอะว่าก็ดีงามจังได๋หาเงินได้
ทุก อ่า มี
สิให้เขาขอก็บอกทางผัวเออสิหาเงินจะได้ได้บ่ใช่เขาซื้อหมูหยังให้เขาเออก็ยังไคอันนี้ บ่บอกหยังเลยว่ามีแต่จัก
อืม
ทักทางนี้ผิดหยังยังบ่รู้เลย
เนาะ
บ่รู้ความผิดตัวเองเด้นี่
บ่รู้ตัวเองเลย
<laughs>
อืม
มันผิดเรื่องหยังหยังยังบ่รู้เลยแหละ
เอาอ้ายสิขอถามอีกอันบาดหนึ่ง
บ่บอกเลยว่าผิดเรื่องหยังน่ะ
ในสมมุติว่า ปะกันอดีเนาะสมมุติว่าปะกันดีสมมุติว่าเจ้าเอาเมียใหม่เนาะมาอยู่นี่ได้ซะบัดนั้นสมมุติว่าเราเอาผัวใหม่แล้วมาอยู่นี่แบบนี้ได้ซะมาเป็นอ้ายเป็นน้องกันบ่
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้บ่เว้าถึงดอกตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้ท่านเว้าถึงดอกแนวนี้
ยังบ่ว่าถึงบ่
เออตอนนี้ท่านเว้าถึง
อ่า โอ้เพราะว่ามัน
อืม อ๋อก็คือส
ตัวนี้บัดอยู่มันเป็นอยู่ดินของแม่แม่แล้วอ่าอยู่เป็นดินของ
โดย สมมุติ เอา คือคิดว่านี่
นั่นเนาะ
สมมุติว่าขาดกันแล้วนี่ ทาง อ่า บ่าวทองใสนี่สิไปบ่ หรือว่า
นี่ยังทันได้ทันได้ทันได้คิดบ่ได้ตอนนี้บ่
ทันได้คิดถึง
ยังคิดบ่ได้
ทันได้ได้
ขนาดนั้น
บ่ทันได้ได้
เพราะเฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือนเราพร้อมแม่นบ่
แม่เฮือนน้องต้อง
อา นั่นแหละ
ตอนนี้
ใช้
อืม
บ่ทันได้ตอนนี้เฮือนเฮือนลูกนี่ก็
ให้ให้ยกเป็นให้ลูกบ่
เฮือนลูกแน่ เลยก็
ยกให้ลูกเด้
เจ้าก็
อืม
เพราะว่าต่างนี้สิ
อยู่นำลูก
ก็อยู่นำลูกแค่ดูดูแล
มีใหม่ต่างนั้นสิมีใหม่แล้วก็ต้อง
ดูแลลูกนะ
เดินทาง โอ้
ดูแลให้ลูกใหญ่
เลย
อืม
นี่ก็
เลยเลย นั่นแหละมีแต่ว่าเบิ่งลูกให้ลูกใหญ่บ่พาตัดสินใจสิคิดอ่ามีใหม่เนาะ
เนอะ
เบิ่งไปแหละ
แม่นแม่น
ชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะจะไป เศร้าๆกับมันเนาะ
เนอะก็บ่ได้โซซาได้ดิ
โฟกัส แม่นโฟกัสที่ลูกก่อนเนาะ
<laughs>
เลี้ยงลูกให้ใหญ่ก่อน
เนอะ
บ่พาเว้าเรื่อง อ่า มีใหม่มีเก่า
เนาะ
อ่า เอาลูกให้รอดก่อน โฟกัสที่ลูกก่อน
ก็ยังมีใหม่เปิบบ่ฮู้ว่าเขาเขาสิดีกับลูกเราหรือบ่
อืม
อืม
ก็มือนี่เนาะ
เออนี่ อืม อยู่เบิ่งนะถ้าเขาถ้าถ้าถ้าเมียมาผัวมาก็
มันเราไปยังไงนะเฮ้ย
เออก็เขาสิดีกับลูกเจ้าก็แม่นดอกนั่นก็
มันออกได้บ่ดอก
ไปลงคลิป
เออ อืม เราก็เห็นแต่ในคลิปเนาะ
เห็นแต่ในคลิปครั้งแรกที่ได้เข้ามาหาบ่าวทองใส
ไม่เข้ามาเถื่อบ่
บ่นะ
เออ
เข้ามาครั้งแรก แต่ว่าตอนนั้นก็บ่ได้ถ่ายบ่าวทองใสดอก ถ่ายแต่สาวแต๋วเดียว
อืม
อา
โดย
เนาะ พี่น้องเอ้ย
เอื้อยหยังก็ชื่อเอื้อยเจ้าที่อยู่นอกชื่อแล้ว
นั่นป้า
ป้าป้าหยัง
ป้าพุทธ
ชื่อพุทธบ่
เนอะ
โอ้บัดเราออกไปถามนี่ถามถูกเลยเนาะ
พูด
มี
แม่น
ร้านขายถ่านก็ใหญ่ถ่านน่ะ
โดย
ทางเขาน่ะนุ่งไสบ่น่ะมีถ่านแล้วนั่นข้างๆนั่น
โดย
มาผ่านก็เป็นเฮือนนั่นโลดแหล้ว
อื
อ๋อ
ม
โดย
หากแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะ
ก็ อยู่เฮือนตลอดแล้วนี่อยู่ไสอยู่เฮือนก็อยู่เต้านั่นแหละ
อื
อืม
ม เรือนก็อยู่เตา เตาถ่าน
ไอ้หน้าตะกร้านี่ได้บ่ได้ชุมเจ้าเนาะ
โดย
อืม อันนี้แล้วมันมีแต่ว่าอยู่เฮือนอยู่หยังเตรียมใส่เบ็ดใส่ข้าง เอาเห็ดปวกไปขายนำบ่มื้อเช้านี่นะ
โดย
โอ้ไผไปหาเห็ดปวก
เป็นลูกแล้วมาหาอะไร
เอ อคำไปหาก็
ก็ไปก็ไปบอกหลาย <laughs> เต็มหมดแล้วแถวนั้นก็
อืม เอ
ขายก็บ่แพงแล้วเดือนๆเนาะหลายเฮ็ดบ่
อ อืม
มันออกทั่วทีปเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออเอาที่
เห็ดออกหลายนี่
อืม
ขนาดน้องลอยหายังได้
อือ ๆ ๆ ๆ
เอ้ามองได้นี่
ได้แค่มอ
อืมหา
ง
อืม
แต่มอง
<laughs>
แต่มอง
เนาะ เรื่องราวก็ดาย
น่าเศร้าใจเนาะ
น่าเศร้าใจอยู่เดะเรื่อง
น่าเศร้าใจบ่อนบ่ได้อยู่เลี้ยงลูกนำกันนี่แหละ
แม่น
นี่ก็บ่คิดนี่ก็บ่คิดดอกว่าสิเป็นสิไปถูกมาทางลูก <laughs> เด้อบ่คิดว่าสิถูก
เจอแบบนี้เนาะ
เอา
แบบนี้
แล้วหลานน้อยสองคนลูกลูกเจ้าไปไสจ้ะ
ไปหาเฮ็ด
แล้วใหญ่เติบแล้วบ่
ก็ใหญ่แล้วน่ะ
จักปีน่ะ
อ้อนท่านนี่ลูกก็บ่ฮู้ให้ลูกเขาเนาะ
หกเจ็ดปีได้ ได้เนาะ ฮอดบ่ ไปหาเห็ดน่าจะฮอดนะ ห้าปี
มันมันหาปีนมัน
สองคนน่ะบ่
เด้อ
เป็นผู้สามทั้งลูกเจ้านี่น่ะ
เออ
อื
โอ้
ม
ถือว่า
มัก
โหดอีหลี
แม่น
เขานอน
เนาะ
เขานอนนำไผนอนนำเจ้าบ่ กลางคืน
นำไม่เท่า
นอนอยู่เรือนแม่เฒ่าพี่เบิด
เด้อ
เจ้านอนผู้เดียวเนาะ
อ๋อ
บ่เดียว
แสดงว่าเราเป็นคนเลี้ยงแม่เฒ่าเดี๋ยวนี้
แม่น
เมียบ่อยู่ก็เลี้ยงแม่เฒ่า
ๆหา
ใจดีอีหลี
หาอยู่หากินมากินนำกันนี่แหละเนาะ
อืม หาเฮ็ดมาก็แล้วก็นึ่งแกงกินสิแหละ
อืม
อยู่ไปสิแหละ
ไปนำกันนี่แหละเนาะเฮ็ดแนวใดซะ
ว่า อันนี้นี่นะ
อยากมีทางเฮือนผู้ใหญ่แหน่แล้วว่าอยู่นี่นะ
โดย
โอ้ยถ้าบ่มีเฮือนผู้ใหญ่แล้วก็ปิ้วไปเทิงแล้วมัน <laughs> เลยแสดงว่าผู้ใหญ่เฮ็ดให้ให้ลูกใหญ่ก่อนว่าลูกใหญ่ก่อนหยังก่อนแหละ
<laughs> เนาะ คำว่าแนวใด แม่นๆ เอ
ก็เออจะหาทางว่า
อ
แล้วก็ก็หา <laughs> อยู่เงาสิก็บ่ไปอยู่กัน
แม่นๆๆลูกเมียก็
เออ อนาคตต้องเดินต่อไปนะว่า
อ
ก็ว่าแหละ
แม่น
ืม
โอ้ลูกเมียก็บ่อยู่แล้วสมมุติว่านั่นนี่แต่ขนาดเรือนเราเป็นคนสร้างก็แท้ลูกเมียบ่อยู่นี่ลางเทื่อก็ยัง
บ่เป็นเนาะ
นั่นได้อยู่บ่เป็นได้บางคน
เป็น
เมื่ออยู่นำพ่อนำแม่แล้วก็ไป
จบอยู่แล้วข้อยเนาะ
อ่าฮะ แม่นๆๆ
ทางเขาก็บอกอยู่ทางบ้านเขาก็ว่าถ้าอยู่ไว้ก็ มาเด้อว่ามาอยู่บ้านนี่ก็ได้ว่าหยังอะ
ทางพ่อทางแม่เจ้านั่นบ่
อืมทางอ้ายหยังก็
โอ
แล้วก็แล้วก็
้
นางว่า นี่ก็ตัดใจได้แล้วเพิ่นได้ เฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็ อยู่ก่อนถึงว่าลูกถึงว่าลูกใหญ่ก่อนลูกจักความก่อนแล้วก็ยังไกลแล้วก็ ลองก่อนแล้วยังบ่ตัดใจได้นะ
อื
ยังบ่ทันตัดสินใจได้
ม
เออ
โดย
บางทีอาจจะ
ฉันว่าเฮือนเธอก็นี่ก็
รอให้
เฮือนเพิ่นเฮ็ดหยังให้แล้วก็ บ่อยากไปตอนลูก ยังน้อย ลูกบ่จักหยังนะ
อ๋อ โดย
พอได้รู้จักหยังก็เอออยู่ที่ว่าทางลูกแล้วเขาสิคิดทางใดได้ก็จุดที่เขาแล้วบัดนี้ <laughs>
แล้วแต่เนาะ
อืม
แล้วแต่
ถ้าใหญ่มาแล้วก็ได้
ว่า
บางทีเราอาจจะเลี้ยงลูกเต้าใหญ่แล้ว บางทีเราอาจสิเดิน เดินหน้าหรือว่าไปหาเงินหาคำหรือว่าข้ามไปไทยไปหยังก็แล้วแต่แหล้วบัดนี้เนาะ
เนาะ
เพราะเราต้องเดินหน้าเดะ แต่ว่าตอนนี้ยังรอให้ลูกเต้าใหญ่อยู่
ตอนอันนี้สิขอถามอีกเทื่อหนึ่งตอนที่ว่ามื้อเพิ่นลงไปไทยนั่นเจ้าบ่ได้อยากลงไปนำบ่
เอาก็ว่าก็บ่ทันว่าอยากลงเนาะว่ายังแม่เฒ่าอยู่เรือนผู้เดียวเด้
อืม
ก็เอาลูกเราสิไปดูแหน่เป็นหน้าได้เฮ็ดนี่ไปเฮ็ดบัดนี้
อืม
เจ้าบ่ได้ห้ามเลาบ่
เอ่อ
ก็หามมันเนาะ <laughs> หามเรื่องหามนั่นน่ะ
ห้ามนะห้ามแล้ว
ดึงดึงแม่ก็ยังบ่อยู่ <laughs>
โอ้เตอะ จ่องกระเป๋าไว้ก็ยังบ่อยู่ ดึงไว้
บ่บ่ บ่บ่ดึงดอกนั่นก็ว่าจะเอาสู่มันแม่ยังบ่อยู่ว่าแต่จะสิไปว่า
เออ
อ๋อ
เหตุผลคนจะไปเพราะน้องแพทย์
อืมเดี๋ยวผมก็
อืม
เชือกผูกไว้ก็บ่อยู่
สิไป เออก็บ่อยู่ตอนสิไปนั่นน่ะจะไปนี่นี่นะจะตกใจว่ามาสิไปส่งเอง
เพราะอยู่เพราะว่าบางบางที่นี่เพราะว่าตามที่บางเทื่อเราเป็นเราเห็นมาลางลางเทื่อน่ะสิเป็นผู้ชายสิเป็นคนไปหาเงินเนาะ
แม่น
อ่าเป็นผู้หญิงไปหั้นนะ
บ่คือเนาะ
แม่น อยู่นำกันเลาก็เคยติอยู่บ่ว่า เออ เจ้าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ ไล่ให้หาเงินหาคำนี่เคยเว้าบ่
อ้าวก็มีเคยอยู่ก็เออก็ไปก็มีงานไปก็ไปแล้วก็
อื
ไปอยู่แต่ว่าหากแต่ว่าไปก็ให้ค่อยนานแล้วก่อนได้บ่ว่า
ม
อืมเจ้าอยากเฮ็ดนาให้มันแล้วก่อน
อืม
แล้วก่อนบัดนี้ถ้าว่าไปสินะดำนาก็ไม่เฒ่าหยังก็ไม่เฒ่าก็จักลุกจักลุ่มจัก <laughs> นี่แหละเห็นอยู่ในคิวอยู่นี่
เอา อหลีอ้ำ
แม่นๆๆ
พระข้อยสิถามแบบอหลีอลอเด้อแบบว่าเวียกกลางค่ำกลางคืนนั่นได้อยู่บ่แบบว่าย้านมันผิดพลาดตัวนี้ผู้หญิงเขาก็บ่อยากอยู่นำคือกันเนาะ
<laughs>
เว้าอีหลีได้นี่ได้ธรรมดาสามัญบ้านเมืองเราอยู่บ่หั้นนะ
อ้าวก็ธรรมดาแหละเนี่ยก็
เออ
นั่นแหละ
เออ
ย้านว่าเป็นธาตุลมอิหยังน่ะเขาบ่อยากอยู่นำได้ผู้หญิงเว้าบ่ช่างได้เขายังสาว
อืม
ว่าลูกเมียไผได้
เออ
มันเป็นบ่ให้หยังน้อยส่ำนี้กะ
เว้าบ่ช่างได้เป็นป่วยก็มีได้อ้ายข้อยก็ยังเราก็ยังเป็น
บ่ เอ
ยังได้ซักยาบำรุงตลอด
อ บ่บอนนี่บ่
บ่ผู้หนึ่งอีกกันบ่
<laughs> คิดว่าบ่บอน
อ่าแบบว่ามีฮอร์โมนเพศหญิงขึ้นสูงนะในร่างกายแล้วเลย
<laughs> อืม
บ่แข็งแรง
โดยๆ
คนหั้นนะ
อืม
ย้านย้านบกพร่องตัวนี้ก็เพิ่นก็บ่อยากอยู่นำคือกัน
อยู่บ่ได้เนาะ
อา
อ๋อ
เอ้าบ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องทองใสคือเก่าเนาะ
โดย
ทางทีมงาน
แม่น
มาถามเรื่องเอื้อยเลาหลักๆก็ได้
สิได้ออกไปหาเอื้อยเราพุ่นน่ะบัดนี้
เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปติดตามเรื่องเอื้อยเลาหั้น
แม่น
แต่ว่าเราบ่จัก เรื่อยๆแล้วเนาะ
โดย
ต้องมาถามก่อน
บอกกับเพิ่นให้เฮาเข้ามาเอาอ่า
เงินในแม่ตู้เนาะ
เงินให้แม่ตู้แน่หั้นนะต้องเข้ามาพี่ก่อนน่ะจังไปหาพุทธ
โดย
อ่ามีแต่ว่าสิได้ออกไปพุ่นได้บัดนี้น้อยเนาะ
แม่นมีแต่ว่าขอบใจน้องทองใสที่ว่ามาให้สัมภาษณ์มื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
อ่า
อ่ะจังใดก็อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องละเด้ออ่าสบายดี
โดยสำบายดีสำบายดี
โดยเรากันเบ็ดโตบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ถือว่าโชคอย่างดีบ่นี่
โชคแบบไดพอแพะ
โอเคพี่น้องเนาะจังใดก็
ฮะ
ฮะ
อยู่ดีมีแฮง
โย่
ให้มันหมานบ่
แม่น
<laughs>
โชคให้มันหมานแหล้วเนาะ
โชคลองเบิ่งอยู่ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่เจ้าเฮ็ดแบบใด
โอ้ยพ่อแพทย์
ฮะ เอาคำใดเว้าได้ต้องอยากลองได้
เว้าซื่อซื่อพ่อแพทย์ก็โชคบ่เป็นดอก
บ่อ่า
<laughs>
โอ้เขาจะไล่ไปทางใดต่อบัดนี้ ฮะ
ยังบ่รู้ว่าสิไปทางใด
ยังบ่ฮู้บ่
แม่น
เออ
ไปนำเจ้าไปนำก้นเจ้าพู้นแหละ
ไปบ่ไปนำกันบ่
โดย
ไปสันไปออกไปพุ่นแน่นอกพุ่นแน่ ยังบ่ได้ลงคลิปเลยนี่ เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้เดินทางออกไปนอกพุ่นถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี อ่าสิได้พี่น้องเนาะเฮือนผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ดังบักใหญ่บ่ได้อยู่นำกันพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ